สวัสดีค่ะ พบกับมารอนนะ ตอนนี้ก็อัดตอนกลางคืนเนาะ แอร์ก็ปิด ก็สำหรับวันนี้ก็จะมารีวิว สกุชชี่คอลเลคชั่น เป็น เอ่อ เป็นแบบ ภาษาไทย ก็คือว่ามารอนจะถนัดภาษาอังกฤษมากกว่า แต่ว่าไม่เป็นไร เราจะ คือมันมีหลายคน <coughs> บ่นมานะคะว่า ฟังไม่ออก แต่ก็คือมารอนก็อยากให้ชาวต่างชาติฟังได้ไง เพราะว่าก็มีชาวต่างชาติคนนั้นคนนู้นคนนี้แบบ มาคุยกับมารอนอะไรอย่างนี้ก็ไม่เป็นไร นี่สกุชชี่ฟินฟิน เราจะเท หนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมา ดูกันเลยเนาะ อันนี้จะเป็น part เดียวนะคะ คือภาษาอังกฤษมันจะเป็นแบบ special เลยแบบ มีหลายๆ part แต่ ภาษาไทย part เดียวค่ะจบ แต่อันนี้จะเป็นแพ็กเกจนะคะ เป็นข้างหลังตรงนี้จะเป็นของพีช ข้างหน้าจะเป็นของสตรอเบอรี่ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหลังสุดจะเป็นของ ปังปอนรีลาคุมะนะ คือใส่ไว้ในแพ็กเกจ แล้วก็ใส่ไว้ในลิ้นชักดีๆ อีกที นี่จะเป็นปังปอนรีลาคุมะ สตรอเบอรี่ พีชไอบลูม เอ่อ คัพเค้ก โดนัทคิตตี้ปีสองพันเก้า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยตัวเนี้ย แพนเค้กลีลาคุมะ มีเสียงรบกวนนิดนึง นาคนนี้นะชอบมารบกวนการถ่ายมาก เฮ้ย อันนี้ของขาย ของขายยังมีอยู่นะ เก็บไว้อยู่ นี่ด้วย Coffee Cup สังเกตจากของขายกับของวารอนนี่คือต่างกันมากนะ Coffee ครับ คือของขายสโลอะ เป็นน้องเต้าหู้เขียว ซูมหน่อย โอเคค่ะ เออเป็นจัมโบ้บันกูเดทามะ เราจะอัดทุกๆสองเดือนนะ มังกรคิตตี้ เดี๋ยวจะอัดคอลเลกชันเป็นภาษาอังกฤษ เดือน เอ่อ กรกฎาสิงหา กันยานะคะ ส่วนภาษาไทยก็อัดเดือนตุลาเนาะ ต้นเดือนตุลา เป็นมาการองคิตตี้ อันนี้ในคลิปภาษาอังกฤษนะคะ มาลอนบอกว่า มาลอนอะได้สลับ เอ่อ โบเชนกับแท็กนะคะ เป็นแท็กของปี สองพันสิบสี่ นะคะ สลับกับบราวนี่นะ เป็นวาฟเฟิลสีชมพู รู้สึกว่าแม่เหล็กมันจะมาติดตรงนี้ แล้วก็จะเป็นบันหน้าตลก นี่คือเป็นตัวที่สองในชีวิตเลยนะเนี่ย จำได้หมดอะ อันไหนซื้อมาก่อน ซื้อมาหลัง เออ มันอยู่ในความทรงจำอะ สโลอะ มาลองต้องสะสมให้ถึงร้อยชิ้นให้ได้ เป็น เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เป็นช็อกโกบาร์นะคะ เป็น medium peach eye bloom เฮ้ย อันนี้บาร์โค้ด มาจากไหนอะ จากไหนมานี่เอง ติด โอ้ย อันนี้เป็น English Bread ที่ยังเหลืออยู่นะ จะเป็นน้องเต้าหู้สีเหลือง แพ medium panda bun โบแดง ไข่กุเดทามะ มีเดียมบันกุเดทามะหน้าฟินสีขาว มีมินิบันกุเดทามะหน้าฟินสีเหลือง ปังเนยสด เอ่อ ปังแผ่นคิตตี้ คือจะแปลเป็นไทย ไทยก็จริง ไทยจริงๆอะ ปังแผ่น ปานแตะ ไอศครีม แพนเค้กคิตตี้ อันนี้ดีไซน์เอง หมั่นโถ หน้าตาน่ากลัวเนาะ เป็นซาลาเปา บาล่าซอส แคนดี้ เอ่อ อะไรแม็กแม็กสักอย่าง ใครรู้ชื่อบอกด้วยนะ เลเรแม็กเหรอ บอกด้วยนะ จะได้เรียกถูก วอฟเฟิลคิตตี้ แคนดี้ เดี๋ยวมาลอนว่าจะเอาอันเนี้ยไปให้ ซีซ่ารีวิวจากช่องกินตะแบวเนาะ อืม รอก่อนนะ เป็นสตรอเบอรี่นะคะ แรแล้ว เป็น อายาม่าโตเกียวนะ เออยันโล รสช็อกโกแลตหน้ามาการอง โดนัทคิตตี้แบบกลมปีสองพันสิบสี่ ฮันนี่โทสคิตตี้ มินิบันคาวาอิ ว่าเรียกเป็นคาวาอิละ คลิปเอ่อรับคำท้าเพิ่งเรียกว่าออนเซ็นบัน <laughs> เนี่ย มันน่ารักดีอะชอบบีบอยู่นะ ชอบบีบชอบบีบ ชอบบีบแบบในคลิปเนี่ยแหละมันดูฟินดิ บีบเองฟินเอง อันนี้ของที่เหลืออยู่นะคะ เป็น พีช เป็นไข่ค่ะ เป็นเฮบันคิตตี้ อนาถตัวเอง ปังแผ่นแพนด้า แคนดี้ แซนด์วิช แคนดี้ Hello Kitty Waffle โดนัท แพนเค้กคาบิ ใครรู้ว่ามาลอนมีสกุชชี่ในคอลเลกชันกี่ชิ้นนะคะ คอมเมนต์มานะคะ มาลอนลืมนะคะ มาลอนไม่รู้ มาลอนไม่เคยนับ เป็นปังแผ่นอายาม่าโตเกียว บอกมาด้วยนะ นับให้หน่อย เป็น ยาโรอายาม่าโตเกียว อันนี้ดูเหมือนแบบ กระจอกงอกง่อยไม่มีกลิ่นใช่ไหม จริงๆอ่ะมีหอมด้วย นี่เป็นแซนด์วิช อันนี้เป็น something แต่ในคลิปนั้นบอกว่ามันแบบเหมือน ขนมปังอะ อันสุดท้ายในคอลเลกชันจะเป็น Hello Kitty Donut หน่วง ค่ะสำหรับ สกุชชี่คอลเลคชั่น ของมาลอนนะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะ ก็ เออเดี๋ยวมาลอนจะให้ ไปรีวิวนะคะ เออ เดี๋ยว เออมีคิวโปรโมท channel อยู่นะ เดี๋ยวจะรีวิวเอ้โปรโมท channel ของ บีพิมพ์กับ ซีซ่าให้นะ ก็โปรโมทให้ฟรีเนาะสำหรับใครที่อยากให้มาลอนโปรโมทให้ก็ เม้นมาใต้คลิปนะคะ ก็ได้ผลดีนะคะ เพราะว่า เออคนติดตามคนที่มาลอนโปรโมทให้ก็มีเยอะขึ้นเยอะมาก ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดแชร์นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอลากันไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย ปี